เก้าเจ็ดห้าแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบ ศูนย์สามแปดสองเก้าแปดศูนย์สามแปดสองเก้าแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเอ็ด สามศูนย์สี่เจ็ดหกสองสามศูนย์สี่เจ็ดหกสอง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสอง สองหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่สองหนึ่งแปดหนึ่งสี่สี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสาม สองสองสี่แปดแปดเจ็ดสองสองสี่แปดแปดเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบสี่ สามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์หก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบห้า สองศูนย์เก้าสี่สามแปดสองศูนย์เก้าสี่สามแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบหก สี่เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สี่เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเจ็ด แปดเก้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ดแปดเก้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบแปด ศูนย์เก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่เก้าสิบเก้า ศูนย์สองแปดสี่เจ็ดหกศูนย์สองแปดสี่เจ็ดหก ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยครั้งสุดท้าย สองห้าห้าเก้าสามศูนย์สองห้าห้าเก้าสามศูนย์
รางวัลที่ห้าออกไปครบแล้วหนึ่งร้อยรางวัลนะคะ ต่อไปประธานกรรมการจะเสี่ยงจับลูกบอลสีขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้สีเขียวนะคะแทนตำแหน่งรางวัลที่สี่จะออกรางวัลที่สี่ด้วยอุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไปรวมห้าสิบรางวัล